โอ้ อนาถาสตูดิโอเป็นจั่งซี้ล่ะ
บ่งัดคุณแม่พอ
ไป
ในหลุมคุณแม่
มีหยังมาคุยกันเองเด้อน่ะ
มามามา มาจอมา
โอ้ ไม่เลย
เอามาก็เอามาผู้เดียวไปยังต้องยกสองยกสาม
โอ้ยมันบังกล้องบังกล้อง
โอ้ยเนาะบึ๊บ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 
ช็อตเด็ดสำเร็จอะว่าหันน่ะ
ไม่เนี่ยออกว่าได้ ไม่ออกได้ปะ เอาเดี๋ยว ลองเบิ่งกันนะไปครับมัน
มันโผล่ไปสิ
บอลไปติดตาเนี่ย เดี๋ยวแล้ว ขึ้นไม่งัด ยกขึ้นยกนี่ขึ้น
ป๋องเพราะว่าจะบอกให้เจ้าเอาไปเปลี่ยนสองอันอยู่หม่องทางเขาไหม
มึงไปนั่งพูดไปเนี่ย
ป๋อง
เดี๋ยววะ
อืม
เพราะว่าเขาจะบอกให้เจ้าเอาไปเปลี่ยนอยู่หม่องอันทางเขาสองเสาไหม
ผม
พอดีวะ
เอาไปเปลี่ยน
อืม
ทำหลายคน
เขาใส่แล้ว เขาลงหูปแล้วนี่ไม่ให้เขาไปเปลี่ยนอยู่
ไม่ใช่ดิเงี้ยไม่เห็นหรอกมัน
เออลงหูเลยดิ
อันนี้มันไม่แดงย่างดีคุณวะ
แต่ ไม่เสียกเด้นะ
มันมีอีกสองเสาไปเอามาไว้
บ่สองเสานี่มันก็ต้องลงโตอยู่ ด้าน
มันเอาซ้ายตัวมาลงไหมเนี่ยแม่ปอง
เอาก็อันนี้ก็ได้แล้ว
มันเป็นซ้ายไหมมันสิแกน
เนี่ยอยู่คุ้มพักเนี่ย
อันนี้แหละ แต่ทางไม่สามคิว
เอาเอาสองคิว
มันล่มเลยไอเด้ โทรศัพท์เจ้าน่ะมันล่มแล้ว
ก็ไม่ดี
โอ้ย ได้ไหมสิอนาถามิวสิกเนี่ย อนาถาสตูดิโอเนี่ย
เฮ้ยไปนี่ครับ
เดี๋ยวล่ะไม่บ้าง เดี๋ยว
เดี๋ยว ขันบุคมว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มา หั่ง
ให้เขาเฮ็ดเอง
เดี๋ยวเราเองเด้อไป
เฮ็ดหูคาตาเขา หูบ่
อนาถาสตูดิโอมันมาอยากมาแข่นแท้นะ
อันเขาต้องเฮ็ดเองอันเขาบ่เฮ็ดเองน่ะมันบ่เจ็บใจ
อืมงั้น
ละเอียดอ่อน
เห็นบ่บัดนี้ว่าเขายามเขาบ่อยู่บัดเขามาเขาว่าเขา <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> เขาคือบ่ขันอันนี้ก่อนเอา ไม่สั่ง
บันไดขึ้นตัวเนาะ
โอ้ยขันก่อนก็ได้ขันแล้วก็นั่นเลยบ่ได้ไปไต่บันไดยาก โอ้ย